สวัสดีค่ะ น้องกัสจะมาอ่านภาษาไทยค่ะ ลูกเป็ด หงส์ ไข่เป็ด ขี้เหร่ ฟักไข่ ตัวโต ดูเงา นกบิน ท้องฟ้า ทะเล จากฝูง แม่เป็ด ลูกเป็ดขี้เหร่ แม่เป็ดฟักไข่ ตัว
แตก
แตกต่างจากพี่น้อง เขา
ออก
ออกจากฝูง เป็ดมองบนท้องฟ้า มีนกบินมาพอดี เขาดูเงาตัวเองในน้ำ เขาอยู่กับฝูงหงส์ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย